อ๋อเข้าใจแล้วก็เหมือนส่งต่อให้พี่ปุยแต่พี่ปุยเดินขึ้นมาแต่ว่าไม่ต้องร้องเพลงเป็น Happy Birthday โอเคได้ได้
เข้ามารัก กัน
เสียงปรบมือน้องฟอร์มจ้า
สุดยอด ครับผม สุดยอดครับสวัสดีครับ
ผมชอบท่าเมื่อกี้คุณมากเลย
ท่าอะไรนะ
ขออีกรอบได้ไหม
อ๋อผมเต้นตามแดนเซอร์ไงเห็นแดนเซอร์เต้นมา
จะรักเลยนะแม่ชมยงใจพี่ฟันผมเชื่อนาแน่เลยจะไปย้ำเพียงต้องผิดหวังไม่ต้องเจ็บต้องช้ำต้องมีหรอกน้อง
อ๋อเอวดีอย่างนี้นี่เองแฟนคลับถึงเยอะ
ผมจะไม่ค่อยเต้นท่านี้
ทำไมฮะ
จะรักเลยนะแม่ชมยงแต่พี่ฟันผม
ไม่ใช่เต้นมากไม่ได้
ทำไมฮะ
ทำไมครับ
เดี๋ยวผมจะมีเมียซะก่อน
แม่ อย่าว่าแต่คุณเต้นได้นะ
ทำไมฮะ
แม่เต้นให้ดูหน่อยแม่
โอ้ อย่าเดือดร้อนแม่ก็เลย
อาจารย์รักเลยค่ะแม่ชมยง
ไม่ต้องเกี่ยวกับกู
อ๋อ
โถแค่ยืนกูก็จะเป็นลมอยู่แล้วเนี่ย ยังให้กูเต้นอีก
ครับ
ครับก็น้องฟอร์มเป็นไง มาร่วมงานไหว้ครูตั้งแต่เช้าเลย
ตั้งแต่เช้าแล้วครับแล้วก็น้องซันก็
ครับผมก็
บอกสถานที่ให้กับทางยุ้งข้าว YouTube เนี่ยได้ไปถ่ายทำกัน
อ๋อวันนี้ไปถ่ายเห็นไปสวนนกด้วยใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
ครับก็ไปถ่ายเรียบร้อยก็ติดตามใน YouTube ได้เลย
ครับผมติดตามใน
นะครับ
YouTube ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดก็ได้เห็นผลงานของทุกๆคนและกันศิลปินทุกๆคนครับ
ครับก็น้องฝากกับผลงานนะครับเดี๋ยวก็ให้น้องฟอร์มไปพักก่อนเดี๋ยวต้องออกอีกใช่ไหมรวมใช่ไหม
อะไรนะฮะ
มีรวมอีกไหมหรือพอแล้ว
ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้มีโอกาสรวมหรือเปล่าเพราะว่า
อ๋อเดี๋ยวต้องรอเวลา
น้องซันเนี่ย
น้องซันยังไงฮะ
เพราะว่าวันนี้น้องซันเขาแต่งตัวดีแล้วไง
โอ้โห
อ๋อ
แล้วน้องซันเนี่ยเวลาแต่งตัวดีกว่าเพื่อนเนี่ยเขาจะไม่ชอบยุ่งเขาจะไม่รู้จักเราแล้วทีนี้
อ๋อ
เพราะเราใส่แค่เสื้อคอกลมของยุ้งข้าว
ใช่ใช่ อ๋อ
ก็คือเขาจะยิงยโสไปซะแล้ว
แต่วันนี้ ใส่เสื้อเชิ้ตไปแล้ว
โอ้โหให้ดูสิ
เออ
ครับ
ก็ว่าแต่งหน้าแต่บ่ายสาม
กูเห็นเดินไปเดินมากูนึกว่าหมอทำขวัญ
ใช่ แล้ววันแรกนะอันนี้ผมขอเมาส์หน่อย
ยังไม่ได้บวช ครับ
วันแรกรู้จักผม
ครับ
พี่ก๊อฟ ผมติดตามผลงานพี่นะพี่เมื่อกี้กูเดินเข้ามาอ้าวก๊อฟสวัสดี
เออ
น้องรีบน้องรีบ
รีบ
เวลาน้องรีบน้องจะพูดอย่างนั้นแหละ
จริงๆมึงใส่คำว่าพี่กูนิดนึงก็ได้
น้องรีบ
น้องรีบเหรอ
น้องรีบเวลารีบจะพูดอย่างนี้ห้วนๆเอาซึ่งตั้งแต่วันแรกจนวันนี้มันก็รีบกับผมมาตลอด
อ๋อ โอเค แสดงว่าชีวิตไม่เคยช้าเลยรีบตลอด
ไม่เคยช้าทำอะไรก็ว่องไว
อ๋อโอเคเดี๋ยวให้น้องฟอร์มไปพักก่อนนะครับ
ครับขอบคุณนะ
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ